5 โปรแกรมสร้างเสียง AI พากย์ทางการคุณภาพสูง ElevenLabs จุดเด่นเสียงเหมือนคนจริงที่สุดในตลาดตอนนี้ เลือกเสียงชายหญิง สำเนียงไทยอังกฤษมีโทนทางการ เหมาะกับวิดีโอแนะนำองค์กร สารคดี พากย์งานทางการ มีเวอร์ชันทดลองฟรี เสียงพรีเมียมแบบเสียเงิน WellSaid Labs เสียงคุณภาพ โปรดักชันระดับองค์กร มีโทนเสียงทางการมาก เช่น CEO voice, Corporate voice เหมาะกับพากย์ในวิดีโอ Present in Learning Lovo.ai มีเสียงผู้ใหญ่ชัดเจน มีโทน บริษัท งานราชการ รองรับภาษาไทย แต่เสียงไทยยังไม่สมบูรณ์เท่าอังกฤษ จุดแข็งคือใช้งานง่าย บวกกับมีระบบตัดต่อวิดีโอในตัว Play HT
มีเสียงหลายโทนให้เลือก พร้อมปรับความเร็ว โทนเสียง เหมาะสำหรับการพากย์บททางการหรือรายงาน
Murf.ai เหมาะกับมือใหม่ ใช้งานง่าย มีเสียงทางการมากมาย เช่น เสียงผู้บริหารและพิธีกร มีเทมเพลตสำหรับวิดีโอองค์กรโดยเฉพาะ